ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ SmallTalk ครับเสียงเด็กๆเสียงเล็กๆของเด็กๆครับที่ผู้ใหญ่ทุกคนควรจะฟังกันนะครับผมวันนี้แขกรับเชิญของเราโอ้โห
วัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นมากนะครับเป็นนักศึกษา
นักศึกษา
เป็นนักศึกษาผู้ใหญ่นะครับที่มาจากต่างจังหวัดมาดูงานในกรุงเทพนะครับผม เขาสามคนไม่เคยเจอกันนานมากเลยครับคุณเด๋อดอกสะเดาคุณดูดอกกระโดนคุณดีดอกมะดันโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณต้อง
อะไรคุณจะทำอย่างนี้สิช่วงนี้ใจไม่ค่อยดีอยู่นะครับ
คุณต้องเรียกว่านักศึกษาโรงเรียนดัดสันดานน่ะ
นะครับ ย้อนกลับไปนะครับท่านผู้ชมที่ชมอยู่คุณพ่อคุณแม่น่าจะรู้จักดีนะครับแต่ลูกๆหลานนะครับก็ยังยังยังมีผลงานด้านหน้าเวทีอยู่นะครับแต่สมัยก่อนนี่ตลกคณะเด๋อดูดีนี่ดังมากๆนะครับผม
เขาเดินใส่เกียร์กันทุกคนนี่ครับ
ครับอ้าว วันนี้เด็กๆแก๊งเสียงใสของเรามาจากไหนกันบ้างไปรู้จักกันหน่อยครับเชิญเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายตูมตาม อายุแปดปีบ้านเฮามีเกมหลายๆก็มีของกินให้กินไปไปเล่นบ้านเฮาเถอะ
สวัสดีครับผมชื่อกายครับอายุหกขวบผมยังสงสัยอยู่เรื่องหนึ่งเลยครับ เวลาวันหยุดนะคะทำไมต้องให้ผมตื่นเช้าด้วยทำไมเวลาวันโรงเรียน วันไปโรงเรียนต้องให้ผมตื่นสายด้วยครับ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องลูกเอกอายุเจ็ดขวบพี่ธงชัยมากมากเลยค่ะ
ครับชื่อหนูอายุเจ็ดขวบชอบกินมะม่วงครับ
สวัสดีครับผมชื่อเบนชอบอายุเจ็ดขวบชอบกินฝรั่ง สวัสดีค่ะหนูชื่อพันช์
พันช์
หนูหนูอายุไฟห้าค่ะ
ไฟห้า
หนูหนูกินข้าวสามกะละมังค่ะ
โอ้โห
สามกะละมังค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องพิมอายุห้าขวบครึ่งโตขึ้นหนูอยากเป็นหมอเพราะได้ตังค์เยอะ สวัสดีค่ะ ชื่อน้องเพื่อนค่ะอายุเจ็ดปีค่ะโตขึ้นหนูอยากมีแฟนเหมือนคุณพ่อเพราะคุณพ่อเป็นคนที่รักครอบครัวก่อนออกจากบ้านคุณพ่อก็จะหอมแก้มคุณแม่เพื่อให้โชคดีค่ะ
เอาละครับก่อนการแข่งขันนะครับเรามี gift set นะครับมอบให้กับ คนบ้านบางแคที่มาร่วมรายการของเรา
ใกล้ๆบ้านบางแค
ละแวกนั้นละแวกเดียว
ละแวกนั้นแหละ
เรา
ถึงก่อนฮะ
นี่ผมจะบาปกรรมไหมเนี่ยครับ
ไม่บาปสะสมเข้าไว้กันแล้วกัน
เอามาเลยครับนี่อันนี้นะครับเป็นสาหร่ายทะเลปรุงรสนะครับตราซิลิโกะครับบอกไปแล้วครับ
คิดแล้วอยากกลับ
ทำไมครับ
หาว่ามาจากบ้านบางแค
คุณปูเขาไปจองห้องกันแล้วนะเขาไปสร้างตึกมาให้เรียบร้อยแล้ว และนี่ครับเราก็ยังมีนะครับนมยู
ครับ
เอส ที ตราหมีแอดวานซ์นะครับเอาไปดื่มกันทั้งบ้านเลยครับอาจารย์ดูครับ
ได้เลยครับ
และนี่ครับ ผลิตภัณฑ์รองเท้านักเรียนป๊อปแมนป๊อปเกิร์ลจากป๊อปทีนนี่คุณดูครับมีลายสวยมากนะครับตรงนี้นะครับ
สวย เด็กๆ
ฮัลโหล นึกว่ามือถือ
ไม่ใช่
เอามอบไปเลยคร
ครัับคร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 ับ
บ รอบแรกของการแข่งขัน Small Talk นะครับสนับสนุนโดยสาหร่ายทะเลปรุงรส ตราซิลิโกะนะครับได้คุณค่าทุกเวลาอร่อยครับ เอาละครับคำถามในรอบแรกนะครับเราก็จะมาถามกันว่ารู้ไหมครับว่าแฟนลูกหนังนั้นหมายถึงอะไร เด็กชายดีดอกมาดานรู้ไหมครับ
แฟนลูกหนัง
ว่าแฟนลูกหนังหมายถึงอะไรครับ
ตอนเด็กๆไม่มีเจอแต่ลูกมะพร้าวฮะ
ผมว่าเป็นลิงปีนขึ้นไปเลยครับ แฟนลูกหนังก็คือคนที่ชื่นชอบทีมฟุตบอลนะครับไม่ว่าจะเป็นแมนยูก็ดีนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลก็ดีนะครับราชประชาฐานอากาศ
ใช่ ครับผม ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นแฟนลูกหนังนะครับเด็กๆแก๊งเสียงใสของเรานะครับอายุไม่เกินแปดขวบนะครับ จะรู้ไหมครับว่าแฟนลูกหนังหมายถึงอะไรนะครับ
ครับผม
พี่เด๋อครับคนไหนดีครับ
แหมผมก็ต้องชอบน้องพลันช์
น้องพลัสนี่นะครับผม
น้องพลันช์
ถามน้องพลันนะครับว่าถ้ากรรมการให้ใบแดงเนี่ยมันหมายความว่าอะไรครับ
หมายความว่ากรรมการ กรรมกรรมการไม่รู้เรื่อง แล้วก็กรรมการไม่เข้าใจและกรรมการไม่เข้าใจว่าไม่ใช่ของเขาไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของอะไรต่ออะไร
เออ
ถ้าลอง
อธิบายดีจัง
ยังไง รู้เรื่องไหมครับอาจารย์ดีรู้เรื่องไหม
ครับผม
ยังไงดีอาจารย์เด๋อจะรู้ไหมเนี่ยว่าแฟนลูกหนังหมายถึงอะไร
ถ้าลองบอกว่าใบแดงก็ไม่รู้ว่าของคนนู้นหรือของคนนี้ของ ผมว่านะ ไม่รู้แน่ๆเลย
ไม่รู้นะครับไม่รู้ไปที่น้องพลันนะครับน้องพลันครับรู้ไหมครับว่าแฟนลูกหนังนั้นหมายถึงอะไรครับ
ไม่รู้
แฟนลูกหนังหมายถึงแฟนของหนูเองค่ะ หนูหนูอ้วนนะคะ
แฟนตัวเองค่ะหนูอ้วน
แฟนเองลูกหนังเนี่ย
ไม่รู้แน่ๆเห็นไหมล่ะ
ไม่รู้แน่ๆครับไปที่อาจารย์ดูครับนายกสมาคมตลกครับ
ครับน้องกายน้องกาย
น้องกายนะครับน้องกายนะครับคุยกับน้องกายหน่อยนะครับน้องกายครับถ้าหนูมีทีมฟุตบอลเป็นของตัวเองหนูอยากจะให้ใครมาเล่นในทีมของหนูบ้างครับ
น้องกาย
นายกเป็นกองหน้า
นายก
กองกลางเป็นตัวผมเองแล้วกันนะครับ
อ๋อ
แล้วก็กองหลังเป็นเบอร์ธงชัยครับ แล้วก็โก เป็นลุงธงครับลุงธงเขาวิ่งไม่ไหวแล้วลุงธงเขาแก่แล้วครับ
เด็กรู้ เด็กลูกไม่ได้แล้ว
โอ
มองไม่เห็นลูกบอลลอยมาแล้ว
้ ดูถูกลุงธงมากไปแล้วว่าวิ่งไม่ไหวลองเอาแย้มาปล่อยที่วิ่งจับให้ดู ไม่เรื่องทำมาหากินนี่
ขนาดแกลงรูเนี่ยนะ
ถนัดมากเลยเอาแล้วครับอาจารย์ดูฟังการพูดคุยกับน้องกายแล้วจะรู้ไหมครับว่าแฟนลูกหนังนั้นหมายถึงอะไรครับ
อืม
รู้หรือไม่รู้ครับ
แฟนลูกหนังหมายถึงอะไร
ครับ
ว่าเขาจะรู้ไหมเนี่ย
รู้หรือไม่รู้
ครับ
อืมผมว่า อืมผมว่า รู้
เราว่ารู้นะครับผมเอาแล้วครับไปที่น้องกายครับน้องกายรูปหล่อของเราครับรู้ไหมครับว่าแฟนลูกหนังนั้นหมายถึงอะไรครับ
รู้
แฟนลูกหนังหมายถึงแฟนนักแสดงครับ
คงคิดว่าเป็นหนังเป็นภาพยนตร์เป็นอะไรอย่างนั้นนะครับผมโอ
ครับผม ครับผม
ลูกหนังเนี่ยอ๋อหนังคำว่าหนัง
้ ลูกหนังนะครับหนัง
อ๋อว่าหนัง
นะครับผมไปที่อาจารย์ดีครับคน
โอ้
ครับ
ไหนดีครับ
น้องเพื่อน
น้องเพื่อนนะครับน้องเพื่อนนะครับเพื่อนครับถ้าให้หนูร้องเพลงเชียร์บอลหนูจะร้องเพลงอะไรครับ
อ๋อน้องเพื่อนน้องเพื่อน
ถ้าจะให้หนูร้องเพลงเชียร์บอลเหรอคะได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูจะร้องให้ฟังค่ะพาราดอนสู้สู้พาราดอน
เอาแล้ว
บอลไว้ลาย ผีควายสู้สู้
อะไรนะครับ
เป็นความผิดของผมเอง
ทำไมฮะ
ไอ้เราก็คุยกันเรื่องลูกฟุตบอลอยู่ก็ไม่เฉลียวว่าเออลืมไปว่าพาราดอนนั้นเขามีชื่อเล่นว่าชื่อบอล
ครับ
เอาละอย่างเงี้ยจะรู้ไม่รู้
อาจารย์ดีเป็นคนเลือกเองนะ
ลุงคิดว่าหลาน คงไม่ทราบนะ
อ่าเอาไม่รู้นะครับไปถามเพื่อนนะครับน้องเพื่อนคะหนูรู้ไหมว่าแฟนลูกหนังหมายถึงอะไรครับ
แฟนลูกหนังหมายถึงคนที่คลั่งไคล้ฟุตบอลมากค่ะขนาดตีสามตีสี่หรือว่า หรือว่ากี่โมงก็ได้ค่ะเขายังต้องตามไปดูฟุตบอลเลยค่ะ
ลูกดี โอ้โห อ้าวมาที่อาเดอครับอาเดอครับคนไหนครับ
น้อง ขอเลือกน้องพิมพ์
อ่าน้องพิมพ์นะครับน้องพิมพ์คนสวยนะครับน้องพิมพ์ครับ ที่บ้านเนี่ยที่บ้านของหนูนะครับมีใครชอบดูฟุตบอลบ้างครับ
คุณพ่อพ่อคุณพ่อเขาดึกดื่นยังเชียร์บอลอยู่
อืม
พิมก็นอนหลับ แม่ก็นอนหลับพี่พลอยก็นอนหลับ
ครับ
แต่พ่อยังเชียร์บอลอยู่
ถ้าอย่างนี้ ผมทราบว่าต้องรู้แน่ๆ
อ่า
ต้องรู้เพราะรู้ว่าพ่อนั่งดูบอลเนี่ย
ใช่
ต้องรู้
อ่าไปที่น้องพิมพ์นะครับน้องพิมพ์ครับรู้ไหมครับว่าแฟนลูกหนังหมายถึงอะไรครับ
แฟนลูกหนังก็หมายถึงเราติดตามดูบอลตลอดเลย แล้วก็รู้ว่าบอลเขาแข่งที่ไหนตอนไหน
ย โอ้นอนเฝ้าพ่องาน
ลองเห็นลองเห็นพ่อเล่นน่ะ
เออ
ถ้าพ่อเล่นเทนนิสเนี่ยเอออาจจะไม่ได้
มีลูก
ไปที่อาจารย์ดูครับอาจารย์ครับ
ครับผม
คนไหนครับ
น้องหลุยน้องหลุย
น้องน้องเบ้นกับน้องหลุยนะครับถามน้องเบ้นกับน้องหลุยอย่างนี้ครับหนูชอบนักฟุตบอลคนไหนมากที่สุดครับ
ชอบโรนัลโด
โรนัลโด
เก่งดีแล้วเขาเตะแรงอยากเตะแรงแบบเขามั่ง เขาเขา หยุดชื่อ ก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมกับบอก ดูโก้
เป็นไหมนี่เด็กๆมันเป็นอย่างนี้ไหม
เลียนแบบเลย
เลียนแบบเลียนแบบ
เด็กๆเขาเด็กๆเขาอย่างเงี้ยเขาไม่ถือการหยอกกันเล่น
นี่ก็ไม่ถือการ
ไม่
ถือการ
เอายังไงครับอาจารย์ดูครับเบนกับหลุยจะรู้ไหมครับว่าแฟนลูกหนังนั้นหมายถึงอะไรครับ
รู้
รู้มั่นใจเลย
รู้แน่นอน
ถ้ารู้ชื่อนักฟุตบอลขนาดนั้นต้องรู้
ครับผม
เอาละครับไปที่เบนกับหลุยนะครับสองหนุ่มจากราชบุรีครับรู้ไหมครับว่าแฟนลูกหนังนั้นหมายถึงอะไรครับ
แฟนลูกหนังหมายถึงคนคนที่ดังที่สุดในใน วงการฟุตบอล
อันนี้ไม่รู้นะครับไม่รู้นะครับถ้าฟุตบอลดังสุดก็เป็นนักฟุตบอลนะครับไม่ใช่แฟนลูกหนังนะครับแฟนคือคนที่ต้องติดตามคนที่ดังนะครับ
โอ้นึกว่ารู้เลยเนี่ยอ๋อไม่รู้
ไม่รู้จริง
เอาละครับสุดท้ายในรอบแรกครับ อุ๊กอิกกับตูมตามครับอาจารย์ดีครับ
น้องอุ๊กอิก
น้องอุ๊กอิกนะครับน้องอุ๊กอิกนะครับคุยกับน้องอุ๊กอิกหน่อยนะครับน้องอุ๊กอิกครับ หนูรู้จักนักฟุตบอลคนไหนบ้างครับ
โอเครู้จักสองคนค่ะเดวิดเบ็คแฮมกับแมนยูค่ะ
หนูรู้จักสองคนเดวิดเบคแฮมนี่เป็นคนนะครับ
คนคนคน
คนหนึ่งก็คือแมนยู
ครับแมนยู
แมนยูสองคนที่รู้จักนะครับ ยังไงดีเนี่ยจะรู้หรือไม่รู้ครับอุ๊กอิกแฟนลูกหนังนั้นหมายถึงอะไรครับอาจารย์ดีครับ
คิดว่าหลานผมต้องรู้ครับ
รู้นะครับ
ดูลักษณะแล้วเด็กคนนี้ฉลาด
ครับผมครับไปที่อุ๊กอิกนะครับผมหนูรู้ไหมว่าแฟนลูกหนังนั้นหมายถึงอะไรครับ
แฟนลูกหนังหมายถึง แฟนที่เขามีลูกมีหนัง
มีมีลูกมีหนัง
ไม่แล้วแกมั่นใจมาก หลานผมนี่เป็นคนฉลาด
ฉลาดฉลาด
ครับมีมีลูกกับหนังไม่มีจมูกไม่มีจะปาก กลมๆไปเลยลูก
มีลูกกับหนัง
โอ้เด็กๆนะครับเขาก็คิดแล้วก็จินตนาการไปตามภาษา
คือลูกกับหนังไงครับ
ลูกกับหนังนะครับคล้ายๆน้อยหนาหนังเลยครับ
ก็บอกลูกหนังนี่
มาดูคะแนนกันเลยนะครับคุณโดนักสลาวมีสี่สิบคะแนนนะครับอาจารย์ดูมีแล้วก็อาจารย์ดีก็มี
มีไข่ฮะ มีไข่สามใบ
มีโอกาสได้เล่นนะครับ เราจะพักชมโฆษณากันสักครู่นะครับ แล้วกลับมาจะมาถามเด็กๆแก๊งเสียงใสว่า หนูอยากจะเปลี่ยนชื่อหรือไม่ ตอนนี้พักชมโฆษณาสักครู่ครับ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ